พี่จอดแพคอย แม่สาวน้อยในตาสีโศก ริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลก โชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา ฝนตกพรำพรำ หนาวไอน้ำจากเหนือไหล บ่า แอบอิงซบ ผักตบชวา เสียงขลุ่ยพริ้วมา จากลำน้ำยม สวรรค์คงสาบ บาปคงซ้ำเพราะกรรม ของพี่ พี่คอยน้องจนถึงตีสี่ ไม่เห็นมีสาวในตาคม ฝนตกจนซา เจ้าไม่มาช้ำเหลือจะคม น้ำตาขลัง ลงวังน้ำยม หนาวฝนหนาวลมใต้ร่มทองกวาว ชะแงเกอชะเมอคอย ชะมอยมอง โอ้ น้องคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า โอ้ละเนอ ไม่มีแม้แต่เพียงเงา ไม่อยากจะแบกรักเรา กลับไปให้เขา นินทา หลวงพ่อช่วยที เถิดพ่อศรี พุทธชินราชช่วยดลใจ เป็นใหญ่ สวัสด ส่งเนื้อเย็น มาเป็นขวัญ ตา หนาวเหน็บเจ็บใจ ทิ้งทำไม ให้พี่คอยท่า อยากกูก้อง ให้ก้องโลกา ให้เขารู้ว่า แก้วตา หลอกลวง ครับผิดถ้าเนื้อผิดก็ไงขอกราบขออภัยด้วยนะ ฟังบทเพลงของพี่เป้าสัญญาสักเพลงนะ เลือดและน้ำตาบ่าท่วมชายแดน มันสร้างรอยแค้น แค้นเป็นหนักหนา คนไทยโดนเชือด เลือดนองที่ตาพระยา เด็กเล็กคนชรา เขมรมันฆ่า เหมือนปลาเหมือนปู อยากร้องตะโกนให้ก้องโลกา แผ่นดินแผ่นฟ้า โปรดจงมารับรู้ ขวานทองทั้งสิ้น นี่มันแผ่นดินของกู จะให้ขุดเหวขุดรู หนีมันไปอยู่ที่ใด พ่อกูชื่อนเรศวรมหาราช เคยเอาเลือดล้างพระบาท ประวัติศาสตร์ยังจารึกไว้ ไอ้หลานพระยาระแวก ที่มันแหกรั้วเข้าใน เข่นฆ่าคนไทย เหมือนยามน้ำใจพ่อกู เลือดและน้ำป่าบ่าท่วมชายแดน มันสร้างรอยแค้น สู้ไปเดียวมันก็รู้ ไม่ยอมนี่นา ถิ่นตาพระยาบ้านกู พี่น้องไทยจงคอยดู เราขอสู้ให้โลกบูชา พ่อกูชื่อนเรศวรมหาราช เคยเอาเลือดล้างพระบาท ประวัติศาสตร์ยังจารึกไว้ ไอ้หลานพระยาระแวก ที่มันแหกรั้วเข้าใน เข่นฆ่าคนไทยเหมือนยามน้ำใจพ่อกู เลือดและน้ำตา บาดท่วมดวงใจ สู้ไหวไม่ไหว สู้ไปเดี๋ยวมันก็รู้ ไม่ยอมนี่นา ถิ่นตาพระยาบ้านกู พี่น้องไทยจงคอยดู เราขอสู้ ให้โลกบูชา ก็กราบขอบคุณมากฮะ ทีนี้ก็ฟังบทเพลงของพี่แอลสักเพลงนะฮะ ฟังบทเพลงโชคดีที่รักนะฮะ ลา จำลาแม่ดอกฟ้าควันใจคนจน พี่คนมนมองครองเศร้า รักเราต้องขาดกัน พี่ปวดดวงใจ เหมือนใครเอามีดกรีดจา บัน น้ำตาคนจน สุดทนแล้วคนดี มันสุดที่จะกลั้น บุญธรรมาวาสนาพี่ไม่ทัน จอมขวัญจงสุข ส่วนพี่จะทุกข์ น้องไม่ต้องฟังข่าว เจอ คนดีพี่นี้ก็พลอยดีใจ แต่เจอแล้วน้องร้องไห้ หัวใจพี่ปวดร้าว พี่ห่วงจริงๆรักเธอรักยิ่ง โอ้ นงยาว แม้บุญเคยทำแต่กรรมนั้นสีมาเกย เลยต้องใช้กรรมเก่า เป็นชาวดินมุ่งทวินปองดาวถูกเขา หักอก อกจึงต้องช้ำเพราะกำแพงเงินกัน จง ไปดีเถิดนะคนมีราคา พี่คนบุญน้อยด้อยค่า สัญญารักพี่เป็นมัน ลาก่อนคนงาม รักพี่โดนห้าม กลางคัน ขอพร คนจน ช่วยดลให้น้องคนดี มีสุขรักคงมั่น บุญธรรมมา วาสนาพี่ไม่ทัน สวรรค์รัก พี่ลม อดเชยชมชู รู้คำเดียว ว่าเศร้า 10 นิ้วก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะฮะ ทีนี้ฟังบทเพลงของครูสดใสรุ่งโพธิ์ทองนะฮะเพลงนี้ดังมากนะฮะก็ผม ก็กราบขออนุญาตครูด้วยนะฮะ ฟังบทเพลงชื่อว่าสาวงามเมืองพิจิตรนะฮะ สาวเมืองพิจิตรหน้าพิชวนมอง ไอ้หนุ่มวังทอง ลงมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิด อยากบอกรักเธออยากเจอยอดมิตร อยากฝากชีวิตอยากคิดหมายปอง ผิวเรืองเลืองทองดังทองมาเจอ งานวัดแข่งเรือ ท่าหลวงมันดวง มาตอง น้องยืนดูเรือ อยู่เหนือตลิ่งริมคลองแอบรักชมตรูแอบดูแอบน้องไอ้หนุ่มขนองตามชิดติดคลอง งานวัดท่าหลวง บวงสรวงพ่อเพชร แลงหน้านาเสร็จ ลูกใครจะไป สู่ขอ ทำนาหาทุน บนบานพึ่งบุญหลวงพ่อ ขายข้าวในนาเก็บหาเงินพอ จะขอแต่งงานกับน้อง สาวงามพิจิตรอดีตชาละวัน เธอลูกใครกันเล่าจะแม่จันแสงส่อง หรือเป็นเชื้อชาติทายาทตะเภาทอง อยากเป็นตะเข้ ไหวเร่ขาบน้อง พากลับวังทองเคล้าครอง แนบนอน ร 10 นิ้วก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะฮะก็ผ่านไปนะก็ ผมกราบขอบคุณจริงๆนะฮะก็เพลงอาจจะเนื้อผิดบ้างก็ กราบขออภัยด้วยนะฮะ